สวัสดีคนเลยนะครับนะฮะตอนนี้เบียร์ก็ พักดูแลครูติ๋วนะครับมาซื้อกับข้าวนะครับไปกินตอนเย็น รู้สึกว่าหิวข้าวนะครับแต่ว่าครูติ๋วนี้ ไม่หิวข้าวเลยนะครับ เราจะเดินซื้อกับข้าวไปกิน กล้วยก็มีแล้วอันนี้เป็นตลาดนะอยู่ที่ อ่า ตลาดราตรี อืม ไม่สิกินอย่างนี้ อันนี้ทอดไก่ อืม วันนี้ก็ดูแลครูติ๋วนะครับก็ ถามครูติ๋วจะกินอะไรก็ ไม่เอาอะไรเลย อ่า เพราะว่าแพ้หนักมาก ส้มเราก็มีแล้วนมเปรี้ยวก็มีแล้ว อืมไม่ซื้อข้าวโพด ครูติ๋วน่าจะกินข้าวโพดได้ แต่เขาซื้อมาแล้ว บ่ทัน อืม ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอินโดเอ้ยตลาด <coughs> ราตรี ส้มตำขายดีมาก สวัสดีคนเลยนะครับ กินอะไรเนาะเบียร์นี่ เดี๋ยวเราดู ปอเปียะ อืมส้มตำ เสื้อผ้า อืม ไข่เป็ด อืม ไหนเวลาน้ำฟัง ตอนนี้ยังไม่เจออะไรเลยทุกคน ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้อะไรเลยทุกคน แล้วจะกินยังมา เดี๋ยวจะเดินไปพูดสุดหมดเลยเผื่อมีอะไรอร่อยอร่อยกินนะครับเดี๋ยวหาของซื้อไปฝากคุณติ๋วด้วยครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงหน้าตลาดแล้วทุกคน ยังไม่มีอะไรเลย เป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวซื้อของหวานไปฝากคุณติ๋วด้วย อืม นี่ถุงเท่าไหร่ครับ
อันนั้นยี่สิบบาทค่ะ
เอาเอาถุงหนึ่งนะครับ
แป๊บนึงค่ะ อันนี้เหรอคะ
หวาน
อย่างหนึ่งเหรอคะ ค่ะยี่สิบบาทค่ะ
ตอนนี้เราได้ของหวานนะครับ แต่กับข้าวเรายังไม่ได้เลยทุกคน เอาข้าวเหนียวนะครับ เอาสิบบาทนะครับ หอย ครับ ครับ ได้ข้าวเหนียวกับของหวาน อะไรยังไม่มีกับข้าวเลย อืม ข้าวโพดก็หมดแล้ว
ถ้ากินข้าวอิ่ม
เราอยากได้อะไรไหม มา เดี๋ยวจะไปทอดไข่กินนะ อันนี้จะมาครับ เอาจะมาครับ ครับเอาอันนี้ครับ อืม นี่นะครับ ครับ ข้าวโพดให้ครูติ๋ว ครูติ๋วว่ากินข้าวโพดอร่อยก็เลยซื้อข้าวโพดให้ครูติ๋วนะครับ เบียร์กินง่ายๆ อย่างนี้เนาะเบียร์นี่เนาะ อืม ปลาตัวหรือเปล่าปลา
ฮะ
ปลาตัวหรือเปล่า
สามสิบก็มีสองอย่างห้าสิบนี่
รวมปลานำบ่ครับ
เอาปลานำเนาะ
ครับ แจ่วอันนี้แถมบ่
แถมก็ได้จ้า
อ๋อครับ ครับ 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 เราได้ครบแล้ว ข้าวเรา มีข้าวโพดมีของหวานฝากครูติ๋วมีปลา แกงขี้เหล็ก ครับ อืม นะทุกคน นี่เบก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มา นะครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์มา <coughs> ก็ได้ของฝากครูติ๋วแล้ว ว่าเห็นครูติ๋วชอบกินข้าวโพดเราว่าเราแซ่บนะเลยเลยซื้อข้าวโพดมาให้เรากินนะครับ เพราะว่าครูติ๋วถามอะไรก็ไม่กินนะครับก็เลยไม่รู้จะซื้ออะไร บักส้มบักหยังก็บ่กินไหมก็เลยได้ นี่นะครับ ไปกลับบ้านกันครับทุกคน อ่ะขอบคุณคนเจอ ที่ให้การรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับ นะกลับกินข้าวแล้วก็ดูแลครูติ๋วต่อครับสวัสดีครับ